ร่วมสร้างสรรค์โดยมาม่าโจ๊กครับ
อีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้า
ซันนี่คิดออกหรือยังคะว่าจะตกแต่งราดหน้าทะเลของซันนี่ยังไงดี
อืมพี่เซมีกระทะเล็กๆไหมคะซันนี่จะเอามาใส่ให้เหมือนซุปทะเลเลยค่ะ
อืมซันนี่จะเอาให้เหมือนของซุปฝรั่งเศสอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมได้เลยค่ะเดี๋ยวนะพี่เซคิดว่าพี่เซมีสิ่งที่ซันนี่ต้องการพอดีเลยนี่เลยอันนี้โอเคไหมคะซันนี่
โอเคค่ะ และพี่เซคะจะเสิร์ฟแบบไหน
อืมพี่เซว่าพี่เซคงเสิร์ฟแบบเรียบเรียบง่ายๆอะค่ะอาจจะแยกระหว่างน้ำราดหน้าแล้วก็ตัวเส้นอืมเดี๋ยวพี่เซขอดูจานนิดนึงนะคะ
รู้ ถ้าอยากรู้
อย่างนี้ดีไหมคะสีขาวๆตัดกับสีของซันนี่เลยแล้วก็
โอ เคค่ะ
อืมงั้นเรามาลงมือตกแต่งจานกันเลยดีกว่าไหมคะ
ค่ะ
ของซันนี่จะตัดเส้นไหมอะคะ
ตัดเป็นชิ้นเล็กๆก็ดีค่ะ พี่เซเสร็จแล้วค่ะ ขอน้ำราดหน้าซันนี่หน่อย
ได้เลยค่ะ
ใหญ่มาก
<laughs> ใหญ่ไปไหมโอเคค่อยๆทีละนิดอื้อเอารอบๆก่อนลูกข้างๆก่อนเลยของพี่เซนะคะตอนนี้พี่เซก็ใส่น้ำราดหน้าในถ้วยเรียบร้อยแล้วก็เหลือแค่เอาเส้นบะหมี่ที่ทอดแล้วมาวางไว้ข้างๆ
ปิง มีอีกอันหนึ่งด้วย
นี่
หรือว่าหมวกหมวก
หมวกใช่ไหมคะ
อันนี้ตอนนี้เป็นรถแล้ว
ของพี่เซวิธีนี้นะคะถ้าเราแยกน้ำแยกเส้นไว้อย่างเงี้ยค่ะเส้นก็จะกรอบจนกว่านาทีสุดท้ายที่เราราดน้ำบนเส้นเลยค่ะ
ไม่ นี่ค่ะของโปรดซันนี่เลย
นี่ของพี่เซเสร็จแล้วค่ะ
ของซันนี่ก็เสร็จแล้วค่ะ
อืม
พี่เซคะแล้วมีวิธีทำเส้นง่ายกว่านี้ไหมคะ
มีสิคะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเราสามารถเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยมาใช้แทนเส้นที่เราเอามาทอดวันนี้ก็ได้นะคะซึ่งก็เป็นของที่เราหาได้ประจำบ้านเกือบทุกบ้านเลยใช่ไหมคะ
ทำยังไงคะ
ง่ายมากเลยค่ะเดี๋ยวพี่เซทำให้ดูเป็นตัวอย่างดีไหมคะ
ดีค่ะ
เราก็จะต้องมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก่อนฉีกซองชบนี่นะคะ แล้วก็แค่ลวกในน้ำร้อนหรือว่าต้มสามนาทีใช่เลยอ่าซันนี่ช่วยละตักขึ้นมาเลยค่ะ
อีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้
ตึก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 
อืม
ต้องลงมือทำ
ตึก อู้
อุ้ย
จะชวนคุณนั้น
ขอตั้งแต่ข้างล่างลงมาเลยนะ
ลองทำ
จื
อ่าเฮ้ย
อ
เฮ้ย
จะมีอะไร
เหมือนน้ำตกเลย
อ่า
เชฟน้อยฉันคิด ลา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  อยากให้คุณลองดูเชฟน้อยฉันคิด
เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็ตักใส่จานอย่างนี้นะคะ หลังจากนี้เราก็จะราดด้วยน้ำราดหน้า เพียงแค่นี้เราก็ได้ราดหน้าทะเลอีกแบบหนึ่งแล้วล่ะค่ะ
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะชวนคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา เชฟน้อยฉันคิด ลาลาลา
โอ้โห น่ากินทุกจานเลยค่ะ
เห็นไหมคะซันนี่ แค่เราใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปนิดเดียวนะคะ แค่เมนูราดหน้าทะเลธรรมดาธรรมดาก็ดูน่าทานมากขึ้นเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพื่อนเพื่อนลองสร้างสรรค์อาหารแบบนี้ดูนะคะ
และสำหรับวันนี้พี่เซและน้องซันนี่คงต้องขอลาคุณผู้ชมก่อนนะคะ แล้วพบกับเราได้ใหม่ในทางรายการ
คิดเชฟเชฟนายช่างคิดค่ะ
แบบนี้สวัสดีค่ะ
พี่เซกินกันเลยดีกว่า
ได้
เรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะชวนคุณนั้นไปเข้าครัวลองทำไปชิมไปสักที
พรุ่งนี้พี่เซและน้องพิต้าจะพาไปดูวิธีทำหมูหยองที่ไชน่าทาวน์
อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา
จะสนุกขนาดไหนห้ามพลาดนะคะ
น้อยฉันคิด ลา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  อยากให้คุณลองดูเชฟ